เมื่อชีวิตขาลง บทเรียนที่เจ็บปวด และพลังแห่งการก้าวผ่าน ชีวิตก็เหมือนกราฟหุ้น มีขึ้นก็ต้องมีลง ไม่มีใครที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดได้ตลอดกาล และช่วงเวลาที่หลายคนเรียกว่าชีวิตขาลง ก็คือบททดสอบครั้งสำคัญ ที่มักจะมาเยือนเราในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางการงาน การเงิน ติดขัด ความสัมพันธ์ที่แตกหัก หรือปัญหาสุขภาพที่บั่นทอนกำลังใจ ช่วงขาลงเป็นเหมือนพายุที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ทำให้เรารู้สึกเคว้งคว้าง สับสน ท้อแท้ และมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้คือ มันไม่ใช่วาระสุดท้ายของชีวิต แต่มันคือจุดเปลี่ยนและบทเรียนที่มีค่าที่สุดบทหนึ่ง ความเข้าใจกับช่วงขาลง สัจธรรมของโลกคือ ทุกสิ่งไม่จีรัง ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ช่วงขาลงก็เช่นกัน มันจะอยู่กับเราเพียงชั่วคราว การยอมรับว่า ตอนนี้เรากำลังเจอความยากลำบาก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกผิด และแรงต้านทานที่ทำให้เราจมดิ่ง การรู้ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป เป็นพลังใจแรกที่ช่วยให้เรายืนหยัดได้ หยุดโทษตัวเองและคนอื่น บ่อยครั้งที่เราจมอยู่กับคำว่า ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ หรือ ถ้าวันนั้นไม่ทำแบบนั้น การโทษตัวเองมีแต่จะฉุดรั้งให้เราอ่อนแอลง ลองเปลี่ยนมุมมอง ฉันได้ทำดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานั้น และความผิดพลาดคือข้อมูลที่ทำให้เรารู้ว่าครั้งหน้าควรทำอย่างไร มองหาสิ่งที่ยังเหลืออยู่ เมื่อสูญเสียบางสิ่งไป เรามักจะเหมารวมว่าหมดทุกอย่างแล้ว ลองหายใจเข้าลึกๆ และสำรวจว่าอะไรคือสิ่งดีๆ ที่ยังอยู่กับเรา อาจจะเป็นสุขภาพที่ดี แม้จะป่วย แต่ก็ยังหายใจ ครอบครัวที่รักและห่วงใย เพื่อนแท้ หรือแม้แต่ความรู้และประสบการณ์ที่เราสั่งสมมา การเห็นคุณค่าของสิ่งที่ยังอยู่ จะช่วยสร้างกำลังใจให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เปลี่ยนพลังลบให้เป็นพลังบวก ขอเวลานอก อนุญาตให้ตัวเองได้พัก และเยียวยาจิตใจ ไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งตลอดเวลา ให้เวลาตัวเองได้เศร้า ได้เสียใจ แล้วค่อยๆลุกขึ้นมาใหม่ ทบทวนและปรับเป้าหมาย ใช้ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสทบทวนว่า อะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตจริงๆ เป้าหมายที่เคยมีอาจจะไม่ใช่สำหรับเราแล้วก็ได้ ปรับเปลี่ยนเป้าหมายให้เล็กลง สมเหตุสมผลขึ้น และเริ่มต้นก้าวแรกอย่างช้าๆ สร้างกิจวัตรที่ดีเล็กๆน้อยๆ โฟกัสกับสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวัน เช่น การตื่นนอนตรงเวลา การออกกำลังกายเบาๆ การทำอาหารที่มีประโยชน์ สิ่งเหล่านี้จะสร้างวินัยและความรู้สึกว่าเรายังควบคุมชีวิตตัวเองได้ ใจดีกับตัวเองในวันที่แย่ที่สุด จงปฏิบัติกับตัวเองเหมือนที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนสนิท ที่กำลังเจอเรื่องร้ายๆ ให้กำลังใจตัวเอง ชมเชยตัวเองที่ยังพยายาม และก้าวผ่านแต่ละวันมาได้ ขาลงคือการเตรียมตัวสำหรับขาขึ้น ช่วงขาลงไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ และการปรับปรุงอย่างแท้จริง เหมือนกับการที่เราต้องถอยหลังหนึ่งก้าว เพื่อกระโดดไปข้างหน้าได้ไกลยิ่งกว่าเดิม จงเชื่อมั่นว่าทุกประสบการณ์ที่ยากลำบากนี้จะสร้างภูมิต้านทานความแข็งแกร่ง และสติปัญญาที่ล้ำค่า เมื่อคุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไป คุณจะกลายเป็นคนที่แตกต่าง มีความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง และพร้อมที่จะรับมือ